หลักในการเขียนบทโทรทัศน์นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเขียนบทโทรทัศน์นั้นเนี่ยเราจะต้องแบ่งออกเป็นสามตอนนะครับตอนที่หนึ่งก็คือบทนำนะครับหรือเราเรียกว่า intro ซึ่งเป็นในส่วนของการที่จะบอกหรือเล่าเรื่องให้ทราบว่า เหตุการณ์หรือตัวแสดงนี้เป็นใครมีการดำเนินเรื่องมาอย่างไรนะครับมีจุดกำเนิดมาอย่างไรก่อน นะครับหลังจากนั้นก็จะมาในเรื่องของการดำเนินเรื่องซึ่งการดำเนินเรื่องเนี่ยก็จะมีการเขียนหลายประเภทมากนะครับบางทีก็มีการเขียนตามลำดับเหตุการณ์นะครับตั้งแต่เกิดนะครับจนทำงานจนแต่งงานแล้วก็จนบั้นปลายชีวิตอันนี้ก็ตามลำดับเหตุการณ์หรืออาจจะใช้วิธีการเขียนแบบตามความสำคัญ นะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะเขียนแบบไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราเราจะสอนคนให้หาร ได้คูณได้เราก็จะต้องบอกเขาว่าให้เรียนเรื่องบวกก่อนและเรื่องลบก่อนนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเขียนเนี่ยขึ้นอยู่กับวิธีการเขียนของเราว่าเราจะเขียนอย่างไรนะครับเขียนตามลำดับเหตุการณ์หรือเขียนตามความสำคัญ นะครับของเนื้อหานั้น เมื่อเราเขียนเสร็จหรือเราดำเนินเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของบทสรุปนะครับในการเขียนสคริปต์ที่ดีนั้นเราจะต้องมีการสรุปนะฮะให้ผู้ชมได้รับทราบด้วยว่าสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องที่เราเล่ามานั้นเนี่ยมันสรุปว่าอย่างไรนะครับมันมีผลอย่างไรนะครับแล้วก็จะทำให้ผู้ชมนั้นสามารถเข้าใจในเรื่องที่เขาได้ดูมาตลอดได้ว่าเป็นอย่างไรครับเพราะฉะนั้นในการเขียนบทควรจะต้องมีด้วยกันสาม นะฮะส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของเกริ่นนำนะครับในส่วนของดำเนินเรื่องแล้วก็ส่วนของสรุปครับส่วนในองค์ประกอบของการเขียนสคริปต์นั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าเราจะต้องมีการเขียนสคริปต์นั้นจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ องค์ประกอบที่สำคัญก็คือจะต้องมีส่วนของลักษณะของภาพหรือมุมกล้องนะครับ ส่วนที่สองคือคำบรรยายของเสียง นะครับส่วนต่อมาก็คือส่วนของเวลา นะครับแล้วก็ส่วนของเทคนิคนะครับหรือเป็นส่วนของคำสั่งพิเศษ นะครับเพราะฉะนั้นในการ เขียนบทโทรทัศน์นั้นเนี่ยเราต้องคำนึงถึงนะครับองค์ประกอบของนะครับการเขียนบทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเขียนบทเนี่ยนะครับเราก็จะต้องแบ่งเป็นคอลัมน์ นะครับซึ่งการแบ่งนี้ไม่ใช่หมายความว่าสิ่งที่อาจารย์บอกว่าองค์ประกอบต้องเขียนครบทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับสไตล์การเขียนว่าเราจะแบ่งอย่างไรให้มันเหมาะสมกับการที่จะทำให้ทีมงานหรือคนที่เอาไปใช้ในการผลิตแล้วเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นในการ เขียนบทนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับตามความถนัดแต่ว่าเราควรที่จะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบต่างๆที่อาจารย์บอกมาครับ